วันนี้ที่ The Ivory Dental Clinic นะคะ มีเคสฟอกฟันขาวแบบ Cool Light ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะคะ การฟอกฟันขาวแบบ Cool Light นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยทำให้เรามีฟันขาวสวยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปพบคุณหมอกันก่อนค่ะ คุณหมอก็จะให้คำปรึกษาแล้วก็อธิบายขั้นตอนให้เราฟังค่ะ จากนั้นนะคะ คุณหมอก็จะใช้อุปกรณ์เทียบเฉดสีค่ะ เพื่อดูว่าก่อนฟอกเนี่ยสีฟันเราอยู่ระดับไหน เราต้องลงน้ำยาฟอกฟันกี่รอบนะคะ และฟันจะขาวขึ้นได้ประมาณกี่ระดับค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปเคลียร์ช่องปากกันค่ะ เดี๋ยวคุณหมอจะขูดหินปูนให้ก่อนนะคะ หลังขูดหินปูนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ยางครอบฟันค่ะ ซึ่งเป็นซิลิโคนที่ป้องกันลิ้นกระพุ้งแก้มแล้วก็ริมฝีปากของเรานะคะ ไม่ให้โดนน้ำยาฟอกสีฟันค่ะ ส่วนเจลสีฟ้าๆนะคะ จะช่วยป้องกันเหงือกค่ะ ไม่ให้เหงือกเนี่ยโดนน้ำยาฟอกสีฟันแล้วก็เปลี่ยนสีไปด้วยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็พาคนไข้นะคะ ขึ้นมาที่ห้องฟอกฟันค่ะ นี่อันนี้ก็คือเรากำลังลงน้ำยาฟอกสีฟันนะคะ ทาให้ทั่วฟันเลยค่ะ ที่ The Ivory Dental Clinic นะคะ ห้องฟอกฟันของเราเนี่ยจะเป็นห้องฟอกโดยเฉพาะเลยเห็นไหมคะว่ามีโซฟาเป็นเบาะนุ่มๆนะคะ ระหว่างที่เราฉายแสง แอล อี ดี Cool Light นะคะ เราก็จะเปิดเพลงไปด้วยนะคะ เราจะฟอกกัน สาม รอบนะคะ รอบละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของคนไข้หลังจากที่ฟอกฟันกับ The Ivory Dental Clinic กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออินดี้อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็รู้สึกว่ายิ้มแล้วไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าสีฟันเนี่ยมันเหลืองแล้วก็มันไม่เท่ากันนะคะ ก็ตอนที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ ยิ้มไม่มั่นใจ รู้สึกว่า อยากฟันขาวขึ้นกว่านี้นะคะ ก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต แต่ว่าตอนแรกก็คือ search ฟอกสีฟันเนี่ย search จาก Facebook นะคะ พอเข้ามาใน Facebook ก็เจอรีวิวต่างๆ แล้วก็คลินิกก็ดูสวยงาม แล้วก็มาง่ายด้วยค่ะ ติด MRT ห้วยขวาง แล้วคุณหมอก็มีความน่าเชื่อถือค่ะ เมื่อกี้หลังจากที่ฟอกสีฟันใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าสบายกว่าที่คิดเลยค่ะ ก็คือคลินิกที่นี่ก็คือมีเปิดเพลงฟังด้วย แล้วก็รู้สึกว่าหลับได้เลย อาการเสียวฟันที่ตอนแรกก็กลัวนะคะ แต่ว่าแบบมีนิดเดียวจริงๆค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเลย ดีเลยค่ะ คุณหมอเขาก็แนะนำดีมากค่ะ คือเขาจะบอกขั้นตอนทุกอย่างเลย ตั้งแต่ตรวจฟัน แล้วก็แบบเราจะมีเฉดสีที่ ขึ้นได้กี่ระดับในวันนี้นะคะ อย่างตอนแรกก็คือคุณหมอเขาจะมีขูดหินปูนก่อน แล้วเขาก็จะบอกว่าฟอกสีฟันใช้ขั้นตอนยังไงบ้าง มีการกันเหงือกก่อนนะคะ เพื่อป้องกันแบบ เราระคายเคืองอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งริมฝีปากแล้วก็เหงือกด้วย แล้วก็มาฟอกสีฟันสามรอบ รอบละ สิบห้า นาทีค่ะ ก็คือใช้เวลาแป๊บเดียวประมาณ สี่สิบห้า นาที สำหรับคนที่สนใจฟอกสีฟันนะคะ แบบว่าอยากให้ฟันขาวขึ้นเฉดสีฟันที่แบบ สว่างขึ้นนะคะ สามารถจองเข้ามาได้เลยที่ The Ivory Dental Clinic ค่ะ คลินิกสะอาดบริการดีมาก แล้วก็แบบมีความ private อะค่ะ แล้วก็เดินทางมาง่ายมากๆเลย ติด MRT ห้วยขวางเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ